เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อกลับมาพบกับจาเหมือนเดิม กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยด้า ไอ้สัตว์วันนี้อยู่กับเกม Wild Bounty Showdown นะครับหรือว่านางกำนันหญิงพักจองหนึ่งไว้เดียวนะกลัวพวกมึงจะเบื่อกัน แต่วันนี้พิเศษเลยตั้งใจจะมาซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวพามจบซื้อแม่งเลยนะครับเพราะเกมนี้แสลงมากๆสำหรับกูเล่นไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ ก็ลองงัดเอาทุนสูงมาทุน 5K นะครับหรือว่า 5,000 นะครับแต่อย่าซื้อ bet เท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย และก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากกลุ่ม Lucky Time กันนิดนึง กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกคนละ7รอบ ตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลย ก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละ4เกมแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจาย อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะครับเพื่อนๆมันเรื่องปกติของสล็อตเลยมีได้มีเสียอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับ 5,037 จะลองนะครับไม่ลองดิคือที่ผ่านมาเล่นยากเล่นเย็นเหลือเกินเกมนี้นะครับ เสียก็พอๆกับได้เลยเดี๋ยวซื้อเลยมา ไปเลยนะครับ3,750 bet 50นั่นเอง ปัดเลยนะครับ เหลือ1,287เกมนี้เล่นยากมากสำหรับกูนะครับ ไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ เสียพอๆกับได้เลยเค ดูที่จะรอดไหม วัดเลย16ไหลไหม หลังๆนี่เจอแค่64นะครับ มากสุด128ในเกม หลังจากนั้นก็ไม่เจอ Y1K โดน16โอ้โห1,760ยังไม่คืนทุนนะครับ เหลือ7หมุน แม่งจะรอดไหมวะ ว่าวหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ว่าวส่วนใหญ่ โอ้โหหมวก วายไปโผล่ผิดจุดวะ เอ้ยปืน วาย2โอ้โหตัวกาก3-2เอาดิ เอาดิ เอาดิ9,600โอ้โหหมวกมาที่รัก โอ้โหหมวกโดน 9,600 18,000โดนกู นะครับ ดอกนี้โดนกูเหลือ4หมุน โอ้ตอนนี้14,000เจมา โอ้โหขัดเหล้า มาหนึ่ง มาอีกหนึ่ง คิวโอ้โหแม่งไม่งั้นหมวกกับคิวโดนอีก ยังไงต่อโอ้โหไม่งั้นได้ฟรีโอ้โหไอสัตว์ 13,620โคตรจะเหลือเชื่อ โอ้โห3,750ดอกเดียวจอดเลยนะครับเพราะเกมนี้เล่นยากซะเหลือเกินสำหรับกู นะครับจริงๆมันก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าไม่ได้หมวกช็อตนั้นนะครับคาวบอยตกโอ้โห 9,600ช็อตนั้นอิ่มเลยช็อตเดียว โอ้โหเกมนี้ยากเสมอสำหรับกูนะครับเพื่อนๆเล่นก็เสียพอๆกับได้เลยเกมนี้นะครับเสียเยอะมากเกมนี้ นะครับลองดูวันนี้การตัดสินใจนะครับซื้อแม่งเลยทีเดียวโอ้โหนะครับแตกเท่าไหร่อะ 15,000นะครับกำไร10,000นะครับทีมกลมกำไร10,000นะครับขาดนิดเดียวขาดประมาณไม่ถึง100นะครับครบ 15,000โอ้โหนะครับท่วมท่วมเลยกูนะครับสิ้นเดือนพอดี ก่อนจากไปนะครับฝากพวกมึงกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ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 